โอ้โหอย่าลืมกดไลค์กับ YeaSayRuai ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe กับ YeaSayRuai ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ YeaSayRuai ด้วยนะ โอเค ไปแล้วบ๊ายบาย
โอ้โหโห Merry Christmas โอ้โหโหโหยิงแม่งยิงแม่งยิงระเบิดเฮ้ยมึงมาจากไหนเนี่ยเฮ้ย santa claus บอกไว้โอ้ โหโหโอ้โหเหี้ยโอ้โหโอ้โหดูเดือดมากก็ดูเดือดเลยโอ้แล้วแล้วโอ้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 แม่งยิงกูหาพ่อมึงนี่กูมาแจกของขวัญนี่เฮ้ยอืมไหนนี่เหี้ยอะไรเนี่ยอ๋อ Merry Christmas ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย Merry Christmas ยัดแม่ยัดแม่นี่เหี้ยอะไรเนี่ยเอามันต่อยกูใหญ่เลยเอาเอาเอามันต่อยกูเอาเตะเตะได้ด้วยเหรอ อ๋อปืนเนี่ยปืนอ๋ออ๋อเอานี่ปืนอ๋อเอาเลยอ๋อยิงยิง Merry Christmas ไอ้เชี่ยอ๋อแล้วไงต่ออ่ะอ๋อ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 นี่อ๋ออ๋อขโมยรถได้ด้วยโอ้โอ้โอ้ santa claus ยุคไหนวะเนี่ยโอเค หลานๆข้าคือ santa claus วันนี้ฉันจะมาแจกของขวัญเนื่องในโอกาสวันคริสต์มาสแต่ว่ามันผ่านมาแล้วเออมันผ่านมาได้หลายวันหลายเดือนแล้วเนี่ยโอ้อันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยสวัสดีครับคุณตำรวจไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยเชี่ย Merry Christmas ไอ้เชี่ยเชี่ยโดนโดนโกชูลูเคนโดนโกชูลูเคน ไอ้เหี้ยโอ้ตำรวจตำรวจแม่งนอนนิ่งไปเลยไอ้เหี้ยอ๋อยังไม่ตายไอ้เหี้ยนี่นี่นี่เตะเตะเตะไอ้เหี้ยเตะ Merry Christmas ไอ้เชี่ยนี่นี่นี่อ๋อไอ้เชี่ย Merry Christmas Merry Christmas เหี้ยแม่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตายเลยสัสโอ้ไหนมีอะไรให้ทำอีกไหมอืมนั่นนั่นอะไรนั่นโอ้ santa claus ปล่อยใยได้ด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้ไหนดูดิเชี่ยปล่อยใยยังไงวะไอ้เชี่ยโอ้ดึงโอ้ยื้อโอ้ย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  santa claus เป็นสไปเดอร์แมนนี่โอ้เพิ่งรู้แล้วเนี่ยโอ้สุดยอดไปเลยเดี๋ยวดูดิดึงแบบนี้ได้ไหมไอ้เชี่ยโอ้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 ยสไปเดอร์แมนของจริงโอ้ santa claus นี่อะไรเนี่ยเฮ้ยนี่มีคนอยู่ในรถว่ะเจ็ด Merry Christmas ไอ้เชี่ยยันแม่ยันแม่ ไอ้เหี้ย โคตรเหี้ยเลย ไอ้ดีเหี้ยมันยังมึนอยู่มันยังมึนอยู่เตะเตะไปเอ้ยเตะเตะเตะเอาหวัดดีพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มน้อยพ่อหนุ่มน้อยหวัดดีไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยอันนี้ฮะมันคืออะไรวะไอ้เหี้ยแล้วมันคืออะไรเนี่ยกูอยากรู้คืออันนี้คืออะไรคือของขวัญนะไอ้เหี้ยแล้วมึงตั้งไว้ทำไมถ้าเปิดไม่ได้ Merry Christmas Merry Christmas ใช่ไหมเอาหนีหนีกูใช่ไหมเอาหนีกูเอ้ยใช่ไหมโอ้ยตำรวจตำรวจตำรวจโอ้ยตำรวจตำรวจไอ้เชี่ย Merry Christmas ไอ้เชี่ย Merry Christmas ไอ้เชี่ยมามานี่เจอกังฟูกังฟูกังฟู Merry Christmas Merry Christmas ไอ้เหี้ย Merry Christmas เห็นไหม โอ้โหมีอะไรทำอีกไหมมีปืนโอ้โห santa claus แม่งเดี๋ยวนี้ไม่ใช้ปืนแล้วว่ะแจก santa claus ลากหัวคมคมไอ้ดีเหี้ยอะไรเนี่ยหัวรถแม่งสูงโครว่าดีไอ้เหี้ยเออนั่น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 โอ้โหแม่งวิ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 ่งโอ้โหวิ่ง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 ทำไมวะเนี่ยไอ้เหี้ยยิงยิงยิงไอ้นี่คืออะไรวะโอ้นี่นี่พ่อหนุ่มเอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเจ็ดแม่ยิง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 ไอ้เชี่ยโอ้โอ้ santa claus santa claus มาแจกของขวัญอย่ายิงอย่ายิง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 ไอ้เชี่ยนี่อะไรนี่ยิงยิงยิงให้หมดยิงให้หมดไอ้เชี่ยยิงให้หมดเชี่ยยิงให้หมดไอ้เชี่ย Merry Christmas Merry Christmas ไอ้เชี่ย Merry Christmas Merry Christmas บูลลี่บูลลี่ไอ้นี่บูลลี่เชี่ยบูลลี่เชี่ยอะไรใช่ไหม ใช่ไหมยิงยิงยิงให้หมดเหี้ยโห santa claus วันนี้แบบว่ามาแจกของขวัญเนี่ยแบบว่าเถื่อนสุดๆเลย โอ้โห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  แล้วนี่เหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเจ็ดแม่เหี้ยตำรวจไอ้สัสแม่นี่จะไม่จบกับลุงใช่ไหมเนี่ย นี่เดี๋ยวดูสิไอ้เดี๋ยวดึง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 ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยใช่ไหมไอ้เชี่ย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 เยี่ยมายิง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  santa claus ยิงยิงยิงโอ้เรียบร้อยไอ้บูลลี่ไอ้เหี้ยมันคือมันคือว่าบูลลี่ว่าหรือว่า santa claus ไปบูลลี่เขาว่าไอ้เหี้ยใช่ไหมไหนดูดิไอ้เหี้ยเย็ดแม่เย็ดแม่แม่แม่เย็ดแม่ไอ้เหี้ยไอ้นี่ยิงไม่โดนยิงอะไรเอากระสุนหมดกระสุนหมดไม่ใช่ปัญหา ไม่เป็นไรใช้หมัดมวยก็ได้ใช่ไหมเย็ดแม่ไม่เป็นไร santa claus ไปเรียนวัดเส้าหลินมาเว้ยไอ้เหี้ยหมัดหมัดหยงชุนหมัดหยงชุนเหี้ยหมัดหยงชุนเหี้ยอืมใช่ไหมไอ้เหี้ยอืมกดกดค้างกดค้างฮิวเลือดได้เหี้ยฮิวเลือดได้เหี้ยแต่เอาเตะเตะไม่เป็นไรอะเอาเอาไม่เป็นไรเอาว่าแต่ฟักมึงเตะดิเตะดิแต่ตะก็เตะดิเออเตะไปเลยเหี้ยเตะเตะเตะเออเหี้ยบูลลี่บูลลี่ใช่ไหมโอเคไปแล้วอะไรต่อวะเหี้ยคือคือคือขับรถได้ไม่ใช่เหรอ santa claus ไอ้เหี้ยโอ้ชนชนเลยกูโอ้เอากูโดนชนเลยเหี้ยโอ้เอาเชี่ยนี่เดี๋ยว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 ลากมาดิเชี่ยนี่นี่นี่ขัดขวางขัดขวางให้ขัดขวางไอ้เชี่ยไหนไหนขอขับหน่อยขอขับรถหน่อยดิเอาเอานี่กูไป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 ไหนเนี่ยเอาเอาเอาบิดเบี้ยวเอาบิดเบี้ยวเอาบิดเบี้ยวเอาหยุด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  stop stop เอา stop เอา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 เหี้ยเอาเอาเหี้ยเอาเอาเดินบิดเบี้ยวเลยเหี้ยเอาเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเดินจะไปเอารถตายเลยไอ้เหี้ยระบบแม่งระบบแม่งเอ๋ยเหี้ยโอเคไม่เป็นไรเฮ้ยเหมือนจะสูญเสียทุกอย่างเลย santa claus ถูกเข้าโรงพักด้วยก็เหี้ยเลย โอ้โอ้ดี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 โอ้นั่นอะไรนั่นอุ้ย Optimus Prime มานี่สิมานี่มานี่ go over here go over here เฮ้ยเหี้ยแม่ เฮ้ยเฮ้ยมันหนีมันหนีมันหนีไม่หนีเฮ้ยเอารถมากูจะขี่รถอันนั้นเชี่ยโอ้ไม่เฮ้ยรถรถขาวๆนั่นรถใครวะเฮ้ยรถรถรถยังไอ้นี่อยู่เลยมันยังมันยังเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกว่ารถมันยังอันเนี้ยมันติดไฟแดงอยู่เลยไอ้เหี้ยโอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยเอาเอาเชี่ยเชี่ยเชี่ยโอ้ไปไหนไปไหนไปไหนอ๋อไปไหนไปไหนไปไหนอ๋อเชี่ยเชี่ยชนมั่วเลยเชี่ย โอ้โหยัดแม่ตำรวจเดี๋ยวนี้โอ้โหตำรวจเดี๋ยวนี้ชนเลยเหี้ยเหี้ยโคตรเหี้ยเลยยัดแม่โอ้โหเหี้ยคือคือนี่ก็โทรมาจากเชี่ยดิเออเหี้ยไหนที่นี่โอ้แล้วกูทำอะไรได้บ้างเนี่ยเหี้ยคือคือไปเอารถก็ตายเลยยังไม่ทำยังไม่ทำทำเหี้ยเลยเลยตายเลยโอ้โห santa claus เชี่ยแล้วเอ้ยแม่งคันนี้ใช่ไหมที่ชนกูเมื่อกี้โอ้สวัสดีครับผม santa claus จะไปไหนแล้วครับโอ้พอดีว่าผมไม่รู้ทางครับขอยืมรถหน่อยนะครับเหี้ยแม่เหี้ยแม่เหี้ยนี่คือวิธีหาทางแบบง่ายๆนะครับคือไปเอา จี พี เอส ในรถเข้ามานะครับโคตรเหี้ยเลยไปแล้วกูอืมเออโอ้โหนี่เชี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โห santa claus ชอบไอ้เชี่ยอ๋ออ๋อ santa claus อืมโอ้ยแก่แก่แล้วโอ้โอ้ยโอ้ยเหี้ยแม่โอ้นี่มันโอ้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 อย่ายิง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 ใจเย็นๆพ่อหนุ่มเอาไม่มีไม่มีกระสุนเชี่ยเชี่ยอ๋อยัดแม่นี่วิทยายุทธวิทยายุทธวิทยายุทธไอ้เชี่ยวิทยายุทธยัดแม่นี่ยิบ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 อืมอืมต่อยต่อยต่อยอืมเดี๋ยวแม่เตะเตะสักทีไหมเตะสักทีไหมไอ้เชี่ยเราไม่เตะไม่เตะ santa claus ไอ้เชี่ยอืมเตะเตะต่อยต่อยต่อยอืมเดี๋ยวแม่แล้วคือคือตำรวจที่นี่แม่งอึดมากเลยนะไอ้เหี้ยต่อยเท่าไหร่ไม่ตายไอ้เหี้ยอืมเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่วิทยายุทธวิทยายุทธเชี่ยวิทยายุทธวิทยายุทธเชี่ยอืมเดี๋ยวแม่ต่อยหน้าบูลลี่อีกแล้วอ๋อแล้วนี่อะไรเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้ขึ้นขึ้นได้ไหมอยากขึ้นเล่นว่ะไอ้เหี้ยไอ้ santa claus แม่งเหมือนเด็กเลยเหี้ยโอ้นั่นนั่นจะได้แล้วเนี่ยนิดเดียวนิดเดียวโอ้ยเหี้ยจะขึ้นขึ้นกูจะขึ้นอ่ะไอ้เหี้ยจะขึ้นขึ้นยากโอ้ได้แล้วโอ้เชี่ยโอ้กูจะขึ้นอ่ะยังไงดีเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้แม่งช่างแม่งแล้วกันโอ้ไม่เป็นม้าหมุนที่กากมากๆเชี่ยแล้วนี่อะไรเนี่ยฮะนี่เธอเป็นใครโอ้โอ้ beatbox beatbox เหรอครับ beatbox beatbox ฮะ beatbox เหรอครับรู้จัก beatbox ไหมครับ beatbox ใช่ไหมไอ้เย็ดแม่เตะเตะดิเตะดิไอ้เชี่ยเตะเอ้ามันต่อยมันต่อยไอ้เชี่ยซีเจไอ้เย็ดแม่ ไอ้เหี้ยรถตำรวจเฮ้ยรถตำรวจมึงมาชนเยอะไปเลยไอ้เหี้ยเฮ้ยเย็ดแม่โคตรเหี้ยเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยบินบินได้เฮ้ย santa claus อุ้ยเฮ้ย santa claus แม่งมีพลังสไปเดอร์แมนด้วยไอ้เหี้ยเฮ้ยนี่มันเกมอะไรกันนี่เฮ้ยไม่เคยเห็นโอ้โห โอ้ Merry Christmas โอ้โห โอ้ไปลากวัวคมคม Merry Christmas โอ้โอ้โอ้เชี่ยเฮ้ยทำไมเงินมันหมดเร็วจังวะไอ้เหี้ยโอ้เชี่ยทำไงดีเชี่ยโอ้นี่ยิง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 เชี่ยยิงยิงเมียไหนอีกยิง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 โอ้โหบูลลี่บูลลี่บูลลี่อีกแล้วโอ้โหโอ้ santa claus นี่ก็หาเงินง่ายดีเหมือนกันนะเนี่ยแป๊บแป๊บได้แปดพันบาทแล้วไอ้เหี้ยไม่ต้องพึ่งโครงการอะไรทั้งนั้นเชี่ยโอ้โหเนี่ยนี่นี่อะไรเนี่ยเชี่ยโอ้นี่นี่นี่อะไรเตะได้ไหมเตะได้ไหมเตะเตะได้นี่หว่าเฮ้ยเตะเตะดิเตะดิโอ้ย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 พลังกล้ามขาทรงพลังมากเลยว่ะเชี่ยโอ้ยเย็ดแม่ เฮ้ยเหี้ยโอ้โอ้ไม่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 หนีหรอกนะไม่ไม่ไม่อย่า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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปไหนเชี่ยไม่ไปไหนหรอกนะอืมเอาเอายี่ เหี้ยแม่หัวโขกเลยเหี้ยมึนเลยตะโกนกูเหี้ยแม่เหี้ยมานี่มานี่มานี่เชี่ยมานี่เฮ้ยเชี่ยเหี้ยแม่โอ้โหเหี้ยแม่ปวดหัวเลยเหี้ยเหี้ยแม่คือ โคตรเหี้ยเลยแล้วแล้วปืนเนี่ยคือเอามาแล้วแล้วคือมันมีอะไรภารกิจแล้วกูเตะอะไรไม่รู้เออแล้วคือเฮ้ยสถานีตำรวจอยู่ตรงนั้นเหรอเอ้ยน่าไปถล่มว่ะเฮ้ยงั้นเราจะไปถล่มสถานีตำรวจนั่นกันเชี่ยอ๋อเชี่ยอ๋อเอากูไปดึงโอ้ไปดึงไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ไม่เป็นไรยิงเชี่ยตัวนี้ก่อนก็ได้ไอ้เชี่ย Merry Christmas ไอ้เชี่ย Merry Christmas เชี่ย Merry Christmas ใช่ไหมโอ้แล้วแม่งเหมือนกันทุกทุกตัวเลยนะเหี้ยไอ้เหี้ยแม่เฮ้ยไหนนี่ตำรวจจะโผล่มาไหมเออนี่นี่นี่วิธีล่อตำรวจโอเค ไอ้เหี้ยแล้วกระสุนหมดแล้ว holy fuck เหี้ยแม่โอ้ไปเล่นเลยไอ้เหี้ยตำรวจเมืองนี้แม่งชนหมดเลยไอ้เหี้ยโอ้ขอจบคลิปเลยนะที่ครับสวัสดีครับ